คนละครึ่งเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกค่ะ ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งประเภทสินค้าและก็บริการก็จะมีอาหารเครื่องดื่ม สินค้าทั่วไปบริการนวดสปาทำเล็บทำผม แล้วก็บริการระบบขนส่งสาธารณะ โดยไม่รวมถึงสินค้าที่เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ซื้อไม่ได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบแลกเป็นเงินสดบัตรเงินสด และในส่วนของการบริการรูปแบบอื่นๆ ที่มีการชำระไว้ล่วงหน้าอันนี้ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการซื้อสินค้า เติมเงินใส่แอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อย ในช่องทางของ G Wallet ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกดแถบโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วก็สแกนจ่ายเพื่อใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็สแกน QR code นะคะ เพื่อเช็คร้านค้าแล้วก็เข้าร่วมโครงการว่ามีร้านค้าไหนบ้างผ่านโครงการถุงเงินของธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันชำระเงินนะคะ ใส่รหัสพินให้เรียบร้อย แล้วก็ทำรายการสำเร็จจะได้รับสลิปจากแอปพลิเคชันเป๋าตังในการยืนยันค่ะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ประชาชนจะต้องได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 และวันที่ 11 พฤศจิกายนต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในเวลา 23 นาฬิกา เพื่อไม่ให้ถูกยกเลิกสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งพลัสสามารถใช้สิทธิ์หน้าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน และเติมเงินผ่าน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มใช้สิทธิ์ Food Delivery ในการสั่งซื้ออาหารได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ซื้ออะไรไปบ้างแล้วคะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสครั้งแรกวันแรก นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ